หน้าที่กูคือการเป็นสายฟ้าที่
มึงมี Gathering Storm ปะน่ะมึงเอาอะไรมาวะ
แรงกว่า
Gathering Storm ปะ
ไอ้ครับปล่อยเลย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 
ไม่ใช่อ่ะกูเอา ไอ้นี่มา
โอ้มึงพลาดแล้วเหนือ Gathering Storm มาลามนเก่งเว้ย
ใช่เหรอ
ใช่
มันสเกลใหม่เหรอ
โตเร็วมาก
มันสเกลใหม่มันสเกลใหม่มันเร็วกว่าปกติเว้ยเร็วกว่า normal
งั้นระหว่างรอแอคคือ รอนี่นะผมรอนี่เลย
เนี่ยถ้า20 นาทีเนี่ยน่าบวกประมาณเวทประมาณ101มหาศาล
เที่ยว เอาเลยเหรอมึงเป็นนิ้วเพชรไปแล้วอ่ะ
มึงโดนดิวเฮดอะไรเงี้ย
โอ้
ตกใจแล้ว
เรื่องเดียวซีเรียสเวอร์เลย
เฮ้ยสัส
เรียนงงเลยเออดิวเฮด
มันหมดหลอดมันเต็มหลอดปะหรือมันครึ่งหลอดกว่า
ที่อะไรวะ เต็มหลอดไหม
ครึ่งหลอดกว่าแล้วมันก็
คือ ครึ่งหลอดไม่เต็มไม่เต็มกูคลิกขวามัน
อ๋อ
มันโดนคลิกขวาเดียวตายเลยเหรอ
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
ใช่ ไอ้เหี้ยเคนเนนอะไอ้เหี้ยเคนเนนอะ
เอ้ยพี่เห็นกันเลยปะเห็นกันเลยปะถ้าพี่ฆ่ามันได้ก่อนพี่คุ้มด้วย
มึงเห็นเห็นปะ
ขวาคิว
จริงจริงจริง
ขอแค่แบต
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ที่เหนือแม่ง
เฮ้ยจังหวะนี้ได้เหนือ
เอ้ย
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
ไปอยู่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 
ยิงสแตนยิงสแตน
ต้องเอาจังหวะนี้แหละ
ใช่อย่างนั้นแหละเหนือถูกเว้ย
เกียร์โดนทุบ
อัน
นิ้วเฮดเหี้ย
นิ้วเพชรไอ้เกียร์นิ้วเพชรมันมีจริง
โดนนิ้วเฮดอะไรเหี้ย
มันสามารถคลิกขวาพอมันติได้เว้ยเหมือน AA อ่ะ AA พอมันติได้อันติไล่คู่กับที่อะไรก็ได้
เหี้ย ไอ้เคนเนนตอนนี้
ไอ้เหี้ย
โคตรดี
กูก็ทำได้ไลนิ่งอะ I am